ครับติดตามนะครับ
มันจะใช้ตรงแท้
EP 2นะครับ ก้อยขมบ่าวเดย์ก้อยขม ทดสอบรสชาตินะครับ ก็มี ปรมาจารย์เรื่องจ้ำจุ
น้อย
เรื่อง นะครับ ก้อยขมมีอันนี้ก็น้ำจิ้มพิเศษนี่สูตรบ่าวเดย์นะครับ หาที่อื่นไม่ได้ก็จะมี ที่เป็นขวดต่างหากมีโลโก้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อย นะครับ
ซูมซูมซูม
นี่ครับซูมโอ้ สัมผัสเอาชิมดูโอ้โหเป็นยังไงครับรสชาติ
สุดยอดครับ
ยกนิ้วสุดยอดเอาท่านลองชิมหน่อยจำจุหน่อยท่านลอง
คำโตเลย ฟังเห็นไหม
จุจุจั่วเอาแล้วแต่คำใหญ่คำเล็กชอบของใหญ่ก็คำใหญ่
คำว่าดามเนาะ เดี๋ยวเขาจะสอนโพดของแท้
ชอบของน้อยก็คำน้อย
เยี่ยมชอบจำจัวของแท้
พริกด้วยอย่าไปเอาแต่พริกนะมันไม่มีรสชาตินะท่านลองนี่ก็
โอ้ ตัวเนาะ
เอาเลยเอาน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มหน่อยอันนี้ก็
จำ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่ก็คืออ่อมใช่ไหม อ่อมนะครับก็จะเป็นเครื่องใน แล้วก็มีพริกสดมีสูตรพิเศษนะครับนี่เลียนแบบไม่ได้นะครับเลียนแบบไม่ได้ต้องมาชิมเองครับติดถนนสีเลน นะครับกาฬสินธุ์ นะครับมุกดาหารพิกัดอยู่เทศบาลตำบลกุดว่านะครับ เป็นทุ่งนาน้ำขุ่นนี่ก็ของประกอบกันนะครับบักสองซาว บักสองซาวว่ากินว่าได้พี่น้องเอ้ย
ของคู่กัน
ต้านไวรัสโคโรนา
เออ
นี่ก็เป็นเครื่องเคียงก็มี นะครับแตงกวาคุณประหลัดแตงกวาก็มีชื่อว่าคุณประหลัดอีก คุณประหลัด นี่ก็กระเทียมพริกสดนะครับโหระพา
ไม่ นี่ของอีตูไทย
โอ้ท่านรองว่าพักอีตู่ไทยโอ้ยเนาะ
อีตูไทยของแท้
ท่านรองมาให้เกียรติมากนะครับ
ไปที่เลย
ก็ อร่อยนะครับ ถ้าให้คะแนนเต็ม10ก็
โอ้
11ขึ้นนะครับ11ขึ้นแล้วนะท่านรองนะโอเคเนาะ
กินเลยกินเลย
นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนี่ตัวนี้ก็คือของแท้นะครับ
มีพ่อก็แถมตัวนี้
โอ้
ดีวัวแท้นะครับบ่าวดี
ของแท้ขนาดนี้เยี่ยม
นะครับจดลิขสิทธิ์เรียบร้อย ทดสอบความอร่อยสนใจก็ ทักเข้ามาทางลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับจะ แนบลิงก์ไว้ให้ กับเบอร์โทรด้วยนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับอีสานบ้านอองฟองครับ จะสร้างคอนเทนต์เพื่อความสุขสำหรับคนชอบกิน นะครับอาหารอีสานยิ้มหน่อยท่านรอง บ๊ายบาย FC หน่อยท่านรองนะครับสวัสดีครับพบกัน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ